ประกันดีๆ ที่ให้ความคุ้มครองที่มากกว่าการรักษา วันนี้พี่มิกจะมาแนะนำประกันสุขภาพแบบเหมาจ่ายที่เหมาจ่ายต่อครั้ง ต่อโรค ต่อการรักษา คุ้มครองทุกโรค ห้องเดี่ยวไม่ล็อกค่าห้อง เข้ารับบริการห้องเดี่ยวมาตรฐานได้ทุกโรงพยาบาลเลยค่ะ ใหม่เลยค่ะ BLA Happy Health Premier มีความคุ้มครองพิเศษ เพิ่มเติมจากตัว BLA Happy Health ดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 เพิ่มค่าห้อง ลูกค้าสามารถเลือกได้ระหว่างห้องเดี่ยวมาตรฐาน หรือค่าห้อง 5,000 บาท แล้วแต่จำนวนใดจะมากกว่า ตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติลูกค้าไปนอนโรงพยาบาล A ที่มีค่าห้องเดี่ยวมาตรฐาน 2,500 บาท ลูกค้าสามารถขอนอนห้องที่มีราคามากกว่า 2,500 บาท แต่ไม่เกิน 5,000 บาทได้ หรือถ้าสมมุติลูกค้าไปนอนโรงพยาบาล B ที่มีค่าห้องเดี่ยวมาตรฐาน 10,000 บาท ลูกค้าก็เลือกนอนห้องเดี่ยวมาตรฐาน 10,000 บาทได้เลยค่ะ ข้อ 2 เพิ่มค่ารักษาแบบผู้ป่วยนอก OPD จากโรคไตและมะเร็ง กรณีต้องไปล้างไต หรือต้องใช้เคมีบำบัดรวมถึงการรักษาแบบมุ่งเป้า โดยที่ไม่ได้นอนโรงพยาบาล เบิกค่ารักษาแบบเหมาจ่ายตามจริง สูงสุด 5 ล้านบาทค่ะ ข้อ 3 เพิ่มค่าธรรมเนียมแพทย์ผ่าตัดจ่ายตามจริง โดยไม่ต้องอ้างอิงคู่มือค่าธรรมเนียมแพทย์ค่ะ เพิ่มอีกนะคะ ข้อ 4 เพิ่มเงินก้อนให้นอกเหนือจากค่ารักษาพยาบาล กรณีป่วยด้วยอาการวิกฤตรับเงินก้อนเพิ่มอีก 300,000 บาททันที ท่านใดสนใจทักแชทได้เลยนะคะ